ค่ะวันนี้ก็โค้ชวิเชียรนะคะ ช่างฝีมือของ Top Up Tourist นะคะ วันนี้ก็มาเสริมหล่อค่ะ ให้กับท่านประธานนะคะ เพื่อที่จะไปทริปค่ะ สุด exclusive นะคะสำหรับท่านเพอนะคะ ที่ขึ้นตำแหน่งเพอ ที่ล่องแพนะคะ ที่เป็นแพสุดหรูเลยค่ะ ระดับห้าดาวนะคะ ที่เราจะไปกัน ค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้ท่านก็มาเสริมหล่อนิดนึงค่ะ <laughs> โดยโค้ชวิเชียรนะคะ โค้ชผู้นำสุดเข้มแข็งของเราค่ะวันนี้ Top Up Tourist นะคะ มีหลากหลายอาชีพค่ะ หลากหลาย ความสามารถนะคะ แต่ทุกคนก็ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ กับ Top Up Tourist นะคะ วันนี้ก็มาแสดงฝีมือนะคะ เป็นช่างตัดผม ส่วนตัวเลยค่ะ <laughs> วันนี้ ค่ะ Top Up Tourist ค่ะต้องต้องแบบเขาเรียกว่า เราต้องเน้นนะคะ บุคลิกต้องดีเลยค่ะ ต้องหล่อต้องเนียบนะคะ แถมรวยและมีรายได้ไปด้วยกันกับ Top Up Tourist ค่ะ โอเคค่ะ เอาภาพมาฝากประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ